ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่สิบพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับผมก็ให้เด่นหนึ่งกับศูนย์ไปนะครับ เมื่อวานนะครับจัดโหดนะครับเหมือนโกรธใครมานะครับเมื่อวานก็เข้าแบบ แบบโหดๆเลยนะครับผมพี่น้องนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับให้เด่นหนึ่งกับศูนย์นะครับก็เข้านะครับตั้งแต่นอยพิเศษนะครับ เข้าศูนย์สองนะครับกับสี่หนึ่งนะครับ เข้า เข้าตั้งแต่นอยพิเศษเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาเข้ารอบในรอบ วี ไอ พี นะครับเข้าสองศูนย์กับเจ็ดศูนย์นะครับ โหดมากนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับ หวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับกับตัวเลขเทียบทางนะครับที่ผมได้มานะครับ งวดนี้นะครับ เน้นเหมือนเดิมนะครับเน้นศูนย์กับหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เน้นรูดนะครับ เด่นศูนย์นะครับก็จะมีเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับแปดศูนย์นะครับสองศูนย์นะครับ เด่นหนึ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์นะครับแปดหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งนะครับ ชุดสามตัวนะครับก็จะมีเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ สองแปดศูนย์นะครับศูนย์แปดหนึ่งนะครับสำหรับเลขชุดสามตัวนะครับ ครับผมผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่สิบพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แนวทางนะครับงวดนี้ที่ผมได้มานะครับ ศูนย์กับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เน้นนะครับศูนย์ก็จะมีศูนย์เจ็ดนะครับแปดศูนย์นะครับ สองศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์นะครับ แปดหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งนะครับสำหรับเด่นหนึ่งนะครับ สำหรับเลขชุดสามตัวนะครับก็จะมีเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ สองแปดศูนย์นะครับ ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ เมื่อวานนะครับชุดสามตัวนะครับก็เก็บเข้าโต๊ดนะครับ ผมให้เก้าหนึ่งศูนย์นะครับเก้าสองศูนย์นะครับ เลขที่ออกนะครับเก้าสองศูนย์นะครับ ผมให้เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าสองหนึ่งนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับเก็บเข้าโต๊ดนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มานำเสนอนะครับ เป็นแนวทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ